สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 อยู่ในระหว่างวันที่ 3-7 มกราคม พศ 2565 นะครับ เทอมที่ 2 นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับนักเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การสร้างเสริมสุขภาพ ตัวชี้วัดนะครับนักเรียนพอพาน 4.1 ปปา 3/2 จำแนกอาหารหลัก 5 หมู่นะครับนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูซิว่าในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ในวันนี้นะครับนักเรียน เราจะมาเรียนกันเรื่องโภชนบัญญัติ 9 ประการ นักเรียนครับ การเลือกกินอาหารที่เหมาะสม ทุกคนต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายทำไมครับนักเรียน เจริญเติบโตและมีสุขภาพดีนะครับนักเรียน เราจึงต้องรู้ว่า เราควรกินอะไรบ้าง และกินมากน้อยเพียงใด เพื่อให้เพียงพอทำไมครับ ต่อความต้องการของร่างกายของเรา ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการกำหนด ข้อปฏิบัติในการบริโภคอาหาร เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย หรือเรียกง่ายๆว่า โภชนบัญญัติ 9 ประการนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับนักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้สไลด์ที่ 3 กันเลยครับ สไลด์ 3 นี้นะครับนักเรียน เรามาดูโภชนบัญญัติ 9 ประการนะครับ ข้อที่ 1 นะครับนักเรียนก็คือ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลายนะครับ และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเองนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับ เพราะร่างกายต้องการสารอาหารนะครับ ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำนะครับนักเรียน แต่ไม่มีอาหารใดให้สารอาหารได้ครบทุกชนิดนะครับนักเรียน แต่เราควรเลือกกินอาหารให้หลากหลายนะครับ และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวนะครับ เพราะน้ำหนักเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าเรามีภาวะสุขภาพที่ดีหรือไม่นะครับ นักเรียน อันนี้คือโภชนบัญญัติ 9 ประการข้อที่ 1 นะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับสไลด์ที่ 4 ครับ สไลด์4นะครับนักเรียนเป็นข้อที่2ครับ โภชนบัญญัติ 9 ประการข้อที่2ก็คือนะครับกินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับสลับกับอาหารประเภทแป้งนะครับเป็นบางมื้อ ข้าวเนี่ยนักเรียน ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับร่างกายจะนำไปใช้พลังงานนะครับและในข้าวยังมีอะไรครับ วิตามินเกลือแร่ และเส้นใยอาหารนะครับเราจึงควรกินข้าวที่มีสารอาหารและเส้นใยมากนะครับเช่น ข้าวซ้อมมือข้าวกล้อง นะครับ และนะครับเราควรเลือกกินผลิตภัณฑ์ที่ทำจากข้าว และธัญพืชอื่นๆนะครับสลับกับการกินข้าว เช่น ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ขนมจีน ขนมปัง นะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับโภชนบัญญัติ 9 ประการข้อที่2นะ ต่อไปเรามาดูสไลด์ที่5ครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ สไลด์ที่5นักเรียนนะครับโภชนบัญญัติ 9 ประการนะครับข้อ3ข้อ4และข้อ5เรามาดูข้อ3กันก่อนเลยครับข้อ3ก็คือ กินพืชผักให้มากนะครับและกินผลไม้เป็นประจำ ผักและผลไม้นอกจากจะให้วิตามินและเกลือแร่แล้วนะครับนักเรียน ยังช่วยทำให้ระบบขับถ่าย ดีนะครับแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับไม่ทำให้อ้วน นะครับต่อไป ข้อที่4นะครับนักเรียนต้องกินปลา นะครับเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำนะครับเพราะนำทำไมนักเรียนเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับจะให้สารอาหารเพศอะไรครับ โปรตีนนะครับเพื่อนำไปสร้างเสริมนะครับหรือเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโตนะครับและเราควรเลือกเนื้อสัตว์ชนิดที่ไม่มีไขมันหรือมีไขมันในปริมาณน้อยเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมไขมันในร่างกาย เนื้อสัตว์ที่มีแหล่งโปรตีนที่มีไขมันน้อยก็จะพวกอะไรบ้างครับนักเรียน ปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง เป็นต้น ข้อที่5นะครับนักเรียนเรามาดูข้อที่5กันบ้าง ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยนะครับนักเรียน นมเนี่ยให้สารอาหารประเภทโปรตีน แร่ธาตุ แคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับ ที่ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ซึ่งเด็กวัยเรียนนะครับเด็กวัยนักเรียนเนี่ย ควรดื่มนมอย่างน้อยวันละกี่แก้วครับนักเรียน 2-3 แก้วนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดื่มนมทุกวันนะครับผ่านไปแล้วนะครับนักเรียน5ข้อนะครับต่อไปเรามาดูสไลด์ที่6ครับนักเรียน สไลด์ที่6นะครับเรามาดูข้อที่6และข้อที่7ของ โภชนบัญญัติ 9 ประการนะครับเรามาดูข้อที่6นะครับ กินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควรนะครับพอควร ไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนะครับและความอบอุ่นแก่ร่างกาย แต่การกินอาหารนะครับ ที่มีไขมันมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ระดับไขมันในเลือดเนี่ยสูงและเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจนะครับและโรคความดันโลหิตสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกินอาหารที่มีไขมันแต่พอควรไม่กินมากนะครับ ข้อที่7นะครับหลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัดจะทำไมนักเรียนเพราะว่าการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัดเนี่ยนะจะทำให้ ร่างกายเนี่ยนะครับได้รับน้ำตาลในปริมาณมากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดโรคอ้วนได้นั่นเองนะครับผ่านไปแล้วทั้งหมด7ข้อนะครับต่อไปเรามาดูสไลด์ที่7นะครับสไลด์สุดท้าย นะครับอีก2ข้อถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ นะครับสไลด์สุดท้ายนะครับสไลด์ที่7นะครับอีก2ข้อคือข้อที่8และข้อที่9ของ โภชนบัญญัติ 9 ประการนะครับข้อที่8กินอาหารที่สะอาดนะครับปราศจากการปนเปื้อน อาหารที่ไม่สะอาดในนักเรียนและมีการปนเปื้อนเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเจ็บป่วยนะครับด้วยระบบทางเดินอาหาร เราจึงควรเลือกกินอาหารที่สะอาดปรุงสุกนะครับแล้วก็ต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง ต่อไปข้อที่9นะครับ ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นะครับเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้อะไรนักเรียน จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆเช่น โรคตับแข็งนะครับโรคพิษสุราเรื้อรังนะครับแล้วก็จะทำให้สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับอันนี้คือ โภชนบัญญัติ 9 ประการนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะนะครับ นำความรู้ที่อาจารย์จะทำคลิปขึ้นมานะครับเอาไป ศึกษาไปดูนะครับที่บ้านนะครับแล้วก็อ่านหนังสือบ้างที่บ้านนะครับในสัปดาห์นี้ก็อาจารย์จะยังไม่ให้งานนะครับก็ให้นักเรียนเรียนรู้นะครับศึกษาทบทวน นะครับเดี๋ยวเรามาหลังปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดกัน นะครับในสัปดาห์ที่10นี้ อาจารย์เอกก็ไปก่อนนะครับนักเรียน สวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับสวัสดีครับ